สวัสดีครับผมโจฮักนะสารคามนะครับวันนี้ ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกันกับสมุนไพร ที่นะครับบำรุงกำลังบำรุงร่างกายเฟสปึงปังเปี้ย นะครับ เป็นสมุนไพรบำรุงกำลังที่อยู่ในตำรับเสาเรือนคอนะท่านผู้ชมวันนี้โจก็ออกภาคสนามนะครับแล้วก็ เราจะใช้ส่วนใดนะครับไปทำการบำรุงกำลังนะครับไม่ว่าจะเป็นการต้มหรือแม้แต่ชงชานะท่านผู้ชม เราก็จะตัดให้ดูเลยนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับอ่ะเรามาพูดกันก่อนว่าสมุนไพรชนิดนี้ก็คือนะครับว่านค้างคาวดำนะครับหรือมาถอนหลักท่านผู้ชม นี่แหละครับอยู่ในตำรับเสาเรือนคอนอันนี้ก็คือดอกว่านค้างคาวดำนะครับ เหมือนค้างคาวจริงๆท่านผู้ชม เอา ไหนๆเราก็ จะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูส่วนที่เราจะใช้นะครับอันนี้ก็คือใบนะท่านผู้ชม อันนี้ใบวันนี้เราจะใช้ใบในการบำรุงกำลังนะครับ เราจะยังไม่ใช้เง่านะครับแต่ว่าโจก็จะได้ตัดส่วนที่เป็นใบไว้สำหรับชงชาดื่มแม้แต่การต้มนะครับ สมุนไพรค้างคาวดำนะครับ หมาถอนหลักอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันทางนู้นนะครับว่าเราตัดแล้วใบอยู่ตรงไหนเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่เราตัดใบออกนะท่านผู้ชมว่า เอ๊ะวันนี้เรายังไงก็จะทำเป็นชาชงดื่มนะครับโดยเราจะเอาไปตากแห้ง นะครับอันนี้ใบมันแห้งแล้วท่านผู้ชมเราไม่ใช้กันนะอันนี้ตัดออกคราวก่อนนะครับทิ้งไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นเง่าของสมุนไพรนะครับเนรภูสีไทยหรือว่านค้างคาวดำครับม้าถอนหลักก็เรียกกันนะครับ แต่ชื่อจริงๆแล้วเขาจะเรียกฮิตฮอตกันก็ว่านค้างคาวดำนะครับอยู่ในตำรับสรุนคร นะครับเราก็จะตัดออกอย่างนี้เดี๋ยวมันก็จะแตกออกมาใหม่นะครับอันนี้คือเง่านะครับผม อันนี้ก็คือใบอ่อนนะครับมาดูเง่า ตรงนี้อีกทีเลยแล้วกันนะครับ อันนี้คือใบอ่อนๆนะครับ นี่เง่านะครับ เราก็จะไปดูกันนะครับว่าหลังจากนั้นเราจะใช้ใบส่วนที่เราตัดไปแล้วเนี่ย ใบแก่พอสมควรอ้าวเราไปดูกันเลยครับ นี่นะครับกองอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยท่านผู้ชม เราก็จะเอาใบนะครับไปทำการล้างน้ำให้สะอาดนะครับแล้วก็ จะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับสำหรับชงชาดื่ม ต้มกินบำรุงกำลังนะครับบำรุงร่างกาย นะครับถ้าหากท่านใดนะครับท่านชายนะครับ นกเขา ไม่แข็งไม่ขัน นกเขาไม่ตื่นนะครับเราทำให้ตื่นด้วยสมุนไพรทางเลือก
ตำรับเสาเรือนคลอนภาคใต้ที่โด่งดังนี่แหละ
อ้าว อะไรเสียงของคนที่ตื่นประจำท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
นะครับผม
โซ่ ผมชายตื่นครับ โซ่ๆครับเนี่ย
พวกนี้เขาแข็งประจำท่านผู้ชมแข็งประจำ
สวัสดีครับ ไม่ไหวแล้วครับ
<laughs> เอาละนะครับหลังจากที่เราได้ทักทายกันนะครับคนสัญจร channel นะครับผมก็เป็นอีกช่องหนึ่ง คือพวกนี้นะท่านผู้ชมเราขอบอกเลยช่องพวกนี้จะแบบเซ็กจัดนะครับ <laughs> มีแต่บำรุงกำลังนะครับถ้าจะดูบำรุงกำลังฟิตปึงปังเปี้ยต้องนะครับคนสัญจร channel นะครับแล้วก็โจฮักนะสารคามอาจารย์สุชาติ
รัก
ช่องรักสมุนไพรนะครับเราก็จะเอาส่วนนี้แหละท่านผู้ชมไปล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ ไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ชิ้นเล็กๆเหมือนเราเลี้ยงหม่อนสมัยก่อนถ้าคนไหนรู้จัก หม่อนไหมเนี่ยนะครับก็ชิ้นเล็กๆแล้วเราก็ชงเป็นชาชงดื่มนะครับเอาใส่แก้วสักประมาณนิดนึงท่านผู้ชมแล้วก็มันจะมีสรรพคุณคือบำรุงกำลังบำรุงร่างกายยังไม่พอ
เกี่ยวกับเส้นเอ็น
ขับปัสสาวะเกี่ยวกับเส้นเอ็นแก้อาการปวดเมื่อยปวดหลังปวดเอวปวดแข้งปวดขาโอ้อยู่บนเตียงเตียงหักท่านผู้ชมเอ้ยขอบอกเสาเรือนคอนนี่เขาขึ้นชื่ออยู่กับตำรับเสาเรือนคอนเลยนะครับ หมาถอนหลักหรือนะครับว่านค้างคาวดำท่านผู้ชมนะเราก็จะเอาใบแก่ประมาณนี้แหละครับ ที่เราจะล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับไปตากแดดให้แห้ง เพื่อชงชาดื่มนี่เป็นกองเลยท่านผู้ชมดูดิ ว่านค้างคาวดำนะครับผมโดยการใช้ใบไปต้มกับสมุนไพรเอาอะไรคนสัญจร ต้มกับ ปลาไหลเผือก
ปลาไหลเผือกก็ได้
ปลาไหลเผือกท่านผู้ชมละนะครับ
หรือลำต้นของ ว่าน เศรษฐีก็ได้
ว่านเศรษฐี
สุดยอดครับ
ขันหมากเศรษฐีใช่ไหม
ขันหมากเศรษฐีครับ
ขันหมากเศรษฐีนะครับ เดี๋ยวคราวหน้านะครับเราก็จะเอาว่านขันหมากเศรษฐีมาลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันว่าว่านขันหมากเศรษฐีเนี่ยเขาจะใช้ส่วนใดในการกินนะครับไม่ว่าจะเป็นการดองไม่ว่าจะเป็นการต้มยังไงก็แล้วแต่เราจะมาคุยกันทีหลังนะครับ บำรุงร่างกายนะครับตำรับเสาเรือนคอนว่านค้างคาวดำหรือหมาถอนหลักชะงัดนักแหล่สิบอกให้แล้วฟิตเปี้ย